อื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับ
ไม่ต้องหวัดดีครับคุณเป็นแค่คนดูคุณขึ้นมาบนเวทีนี้คุณจะมาหวัดดีคนดูทำไมครับ
อ้าวทำไมกูเป็นคนดูกูไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาเหรอ ผมจะมาถาม
ถามอะไรครับ
ว่างานนี้คืองานอะไร
วันนี้ก็เป็นงานไหว้ครูสองเทพบุตรสุดที่รัก
แล้วป้ายขึ้นงานนี่คืออะไร
โน่ แน็ก นายวาไรตี้ลูกทุ่งวัฒนธรรมครับ
เฮ้ยผมทำไมไม่เข้าใจว่า
ครับ
ทำไมเจ้าของคณะถึงไม่บอกกับทางบิ๊กซี
ว่า
ว่าการเรียงรูปเนี่ยทำไมไม่เรียงตามลำดับตามชื่อเสียงความดัง
มันหมาย มันหมายความว่ายังไงครับ
ไอ้หนูเองเคยไปดูป้ายงานแบบเวลาเขาจัดงานกันไหมลูก
ครับ
งานวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เออ
ถ้าคนดังๆเนี่ยเขาจะเอาไว้ตรงกลางเพื่อให้เป็นจุดเด่นหน่อยไง
เออ
เองเอาคนดังไปไว้ริมซะแล้วอะ เนี่ยจะคนจะเต็มร้านก็มาครึ่งเดียวเขาก็ไม่มั่นใจว่าเขามาหรือเปล่า
ถ้าเกิดผมคิดว่าผมจะเอาคนดังขึ้นรูปตรงกลางเนี่ยผมไม่เอาพ่อเอกขึ้นแหละพ่อเอกชัยศรีวิชัยก็มีรูปในนั้น
เฮ้ยไอ้หนูเองไปคิดอย่างนั้นไม่ได้
ทำไมอะครับ
ก็งานมันก็บอกอยู่แล้วว่าโน่ แน็ก นายวาไรตี้
อืม
เองไปเอาเอกชัยมาไม่ใช่
ทำไมอะครับ
งานนี้เอกชัยเข้ามาอาศัยเวทีเราเล่น เนี่ย แค่พูดอาศัยไฟดับพึบเลยแกกลัว
เดี๋ยวจะโดนอุ้มไป
เขาไม่ได้เอ้าอย่างพ่อนะก็เป็นผู้มีอุปการะคุณ
เขาเป็นคนสร้างสองเทพบุตรสุริราขึ้นมา
เอาผมก็ไม่ได้เถียงผมไม่ได้เถียงเรื่องพ่อเอก
นี่ผมกำลังพูดให้คุณแล้วเข้าใจเลยนะที่ผมตัดสินใจโอเคแหละชื่อเสียงเขาอาจจะดังกว่าแต่ทีนี้ในรูปเนี่ยพี่โน่แต่งตัวเป็นลิเก
อะไร
ผมก็แต่งตัวเป็นลิเก
อะไรไง
ทีนี้พี่นายจะเอามาไว้ตรงกลางเนี่ยเรื่องหัวโคโลนเราก็กลัวว่าคนจะคิดว่าเอาอะไรจอดที่หัวอาจจะมีน้ำพุ่งออกมาได้
ไอ้เหี้ยหัวโคไม่ใช่ประหลัดขิก มึงบ้าปะเนี่ย
คุณพี่
โอ้มีผู้จัดการดูแลด้วยอ๋อ
อ๋อ มีผู้จัดการ เมียเมียเมีย
โอ้
เมียผม
คณะ คณะมึงเนี่ยแทนที่ว่าเออทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น
ครับผม
ชีวิตมึงน่าจะดีขึ้น
เออ
กลายเป็นว่างานดีขึ้นแต่ชีวิตพวกมึงย่ำแย่ลงเรื่อยๆมึงมาได้คนคนแบบนี้แล้ว
เอางี้ดีกว่าพี่ วันนี้เนี่ยพิเศษมากเลย
พิเศษใส่ไข่
มีหนังมาฉายให้พี่ดู
เฮ้ยหนังอะไรวะ
เป็นหนังภาพยนตร์เลย เรื่องสีดาเรื่องอีหลาและก็เรื่องคุณชายใหญ่
เฮ้ย
นี่เมเจอร์บอกมาเลยนะ บอกว่าใครดูที่นี่ดูคนแรกเลย
พูดจริงอ่ะ
ดูเป็นที่แรกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เหลือเรื่องละหนึ่งร้อยบาท
ดูดู
พี่อยากดูเหรอ
ดูดู
เดี๋ยวเอาเอาเอาก็ยังไง
สามสามสามเรื่องนะ
สามเรื่องเลยแถมเรื่องหนึ่ง
โอ้ยห้าเว้ยดวงพุ่งเลยอยู่ๆมาก็ได้ดูหนังฟรีเลย โอ้โหหนังฟรีเฮียเก้าอี้เก่าจังวะ ทำไมเก้าอี้เก้าอี้มึงเก่าจังแล้ว
เราไม่เน้นเราเน้นคุณภาพ
กูเคยนั่งดูในเมเจอร์บอกมันนุ่มๆนะเฮ้ยไม่ใช่แบบนี้นะ
บอกนุ่มๆพี่ต้องเสียห้าร้อยสิพี่ไอ้นี่มันแบบว่าหนังแบบเทสไว้เฉยครับ
อ๋อ เอาเลย อ่านั่งงี้ก็ได้
เรื่องละร้อยนะพี่
เรื่องอะไร
เรื่องละหนึ่งร้อยบาท
จ่ายตังค์เลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะเรื่องเงินเรื่องทองมันจะขัดใจกัน
ครับพี่ เออ
แบงค์ห้าร้อย เฮ้ย พี่มีแบงค์ร้อยสองใบเอาไหม เอาสามร้อยเอาแบงค์ห้าร้อยไป
ไม่มีตังทอนนะสิพี่ ผมติดพี่เท่าไหร่นะ
สองร้อย
ไหนมายืมมาดิ
อ่ะ
เสียพี่เท่าไหร่
สองร้อย
อ่าไป
เออโอเค
เรามาพบกับหนังเรื่องแรกกันเลยครับผมเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะพี่
มึงใจเย็นนะ
ครับ
เอาเอาตังกูคืนมาก่อนเอออ่าคือหนังมึงเรื่องเท่าไหร่
เออ เรื่องละร้อยครับพี่
กี่เรื่อง
สามเรื่องครับ
ก็สามร้อย
ใช่ถูกต้อง
อ่าพี่ให้ไปห้าร้อย
ห้าร้อยทีนี้ไอ้ผมไม่ไม่มีตังค์ทอน
ต้องทอนพี่สองร้อย
เออแล้วผมก็ยืมพี่ก่อน
อ่า สองร้อย
สองร้อยนะ
อ่าได้ไม่ใช่ปัญหา
สรุปแล้วผมคิดตังค์พี่เท่าไหร่
สองร้อย
อ่ะเอาไป
อ่า
เรามาพบกับหนังเรื่องแรกครับภาพยนตร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะแป๊บนึงนะหนังเรื่องเท่าไหร่
เรื่องละร้อยพี่กูพูดกี่ทีแล้วเนี่ย
สามเรื่องก็สามร้อย
สามร้อย
อ่าอันนี้มึงเอาไปสองร้อย
เออ
กูติดมึงไว้ร้อยหนึ่งจบ อ่าฉายเลยเร็วกูรอดูหนังอยู่เร็วๆพี่
นี่กูเสียเปรียบไปไว้เนี่ย
เร็วๆพี่ต้องรีบ
ใช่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 ภาพยนตร์เรื่องแรกอีลาเอ๋ย
อีลาเอ๋ย
อีลาเอ๋ยเรื่องนี้
เฮ้ยอีลาเอ๋ยนี่หนังดีนะ
พล็อตเรื่องเคยดูเปล่า
พล็อตเอาโทพล็อตเรื่องนี่คือนางเอกชอบกับพระเอกชื่อไอ้พงษ์
อ่าดูรู้รู้
แล้วก็มีเจ้าของไอ้โรงงานที่มันทำอยู่เนี่ย
นั่นนั่นนั่นใช่เลยใช่เลย
มาชอบกัน
พี่รอดูเรื่องนี้สนุกมาก
เพราะพี่ดู
กับภาพยนตร์เรื่องอีลาเอ๋ย
อีลาเอ๋ยนะ
อีลาเอ๋ย
แต่ไอได้มาก็เดเลเปิดบาใจหัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอแต่ไอได้มาก็เดเลเปิดบาใจหัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอ แต่ไอได้มาก็เดเลเปิดบาใจหัวใจสิเพสิเพ เอเอเอ เฮ
เพื่ออะไร มึงเต้นเพื่ออะไร
ไม่กูเต้นเพื่ออะไรมึงตบกูเพื่ออะไร กูไอ้ไอ้กูเต้นอะไม่แปลกอะแต่มึงอะตบกูเพื่ออะไร
นี่ก่อนตบมึงนี่กูถอดแหวนออกเลยนะ กลัวกลัวพี่เจ็บกลัวพี่เจ็บนี่ถอดอ่อนเลยกูจะต้องตบพี่กูกูกลัว
หืม ไม่ ไม่ใช่หรอกไม่ได้ห่วงหรอกมึงกลัวเพชรมึงหลุด ไอ้เวนไอ้สวัสดีจ้ะหนังเหรอโอ้ยสวยเว้ยโอ้โหนางเอก
หนังผมหนังผม เออ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า หนูเป็นคนอีสานจ้า
เฮ้ย
อุ้ยจ้ะ
ทำไมเขาพูดทำแม่งทำแม่งวะคนอีสานอะ
เอาคนอีสานไงคนภาคอีสานก็ต้องพูดแบบนี้สิ
ทำไมคนอีสานพูดแบบนี้ครับ
เอ่อเว้าบ่คือกัน
ว่าวบอกคือกัน
ใช่ใช่
เออ
ว่าวว่าวเงี้ย ไอเนี้ยว่าวเอง
ไม่ใช่คนละว่าว
ไอ้ว่าวสนามหลวงล่ะ
ไม่ไม่คนละว่าวแล้วว่าวภาคอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าพูด
อ๋อว่าวแปลว่าพูด
บ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าพูด
อ๋อไอ้คนคนภาคกลางเขาก็ว่าว
ใช่ว่าวพูด ว่าวที่ไหนอะ
อะไร
เขาว่าวที่ไหน
แล้วแต่สะดวกบางทีก็ในห้องน้ำบางทีก็ข้างนอก
พูดไงคุยโทรศัพท์ไงในห้องน้ำอะไรพวกนี้
อันนั้นก็ต้องมีบ้าง
อ๋อ
แต่ว่าคนอีสานกับคนคนคนบ้านเราเนี่ยคนภาคกลางเนี่ย
ทำไม
ชีวิตไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันยังไงวะ
คนอีสานในชีวิตเขาน่าสมเพชนะไม่ใช่สมเพชสมเพชมาดูน่าเกลียดไปใช้คำว่าน่าสงสาร
ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าสงสารเขาน่าสงสาร
ตื่นเช้ามาเนี่ย
อืม
ชีวิตนี่เศร้าแล้ว
เศร้ายังไง
อ้าวอย่างหกโมงเช้า
อืม
บ้านผมเรียกหกโมงเช้าคนอีสานว่าไง
หกโมงเช้า
ได้ สองโมง
สองโมงเช้า
นะสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเช้า
นะ เศร้ายันสิบเอ็ดโมงอ่ะ มึงคิดดูดิ เกิดเป็นคนภาคกลางในดวงดีขนาดไหนแล้วนี่
เออ
ยิ่งหลังเที่ยงไปนะ
เป็นไง
ช่วงบ่ายๆนี่
เออ
ไม่มีจะกินแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอ้าบ้านผมเรียกบ่ายโมงคนอีสานเรียกว่าอะไร
อืม บ่ายโมงแรง
นะ สองโมง
สองโมงแรง
หกโมง
หกโมงแรง
นะ แรงยันหกโมงเย็นน่ะ มึงคิดดูดิใครมาเศร้าแต่คนอีสาน
นั่นน่ะสิ
แล้วยิ่งแบบกลางคืนเนี่ยนะ
อืม
มืดมาเนี่ยออกไปไหนไม่ได้แล้วนะ
รู้ได้ไง
อย่างบ้านผมเรียกมืดคนอีสานเรียกว่าไง
มืดตึบ
นะเห็นป่ะมืดตึ๊บเลยอะ
แต่คนภาคไหนนะโดนข่มขืนไม่เป็นไร แต่คนภาคอีสานนี่โดนข่มขืนและตายเลย
เออ เฮ้ยทำไมข่มขืนแล้วตายเลยวะ
อ่ะอย่างคนภาคใต้ไอ้เปรตอย่าทำแบบนี้นะไอ้เปรตอย่ามาทำฉันไอ้เปรต
เออ
คนภาคเหนืออย่ามาทำเปิ้ลนะเจ้าทำเปิ้ลนะเจ้า
เออ
คนภาคกลาง
เป็นไง
อย่ามาทำกูนะปล่อยกูดีๆปล่อยกูดีๆ
เออ
คนภาคอีสาน
เออ
อย่าทำคอยอย่าทำคอย อย่าทำค่อยอย่าทำค่อย กระแทกเข้าไปสิ
อีหนู
จ๋า
คนอีสานป่ะ ไม่ใช่เอากูถามว่าคนอีสานหรือเปล่า
ก็ออกมาเป็นคนอีสานเนี่ยปะโถ
เอ้า ก็ถามให้แน่ใจ คนหนูคนอีสานแท้ๆ
หนูเป็นคนอีสานแต่ว่าหนูขอพูดกลางแล้วกันเดี๋ยวคุณน้าจะฟังหนูไม่รู้เรื่อง
อ๋อแต่คนอีสานแท้ๆ
คนอีสานจ้า
โดยกำเนิดเลยนะ
กำเนิดจ้า
ปกติค่อยไหม
มึงไปเล่นอะไรกันหนังกูนี่หนังกูเขาจะเล่นให้พี่น้องเขาดู
หนังมึงดีนะแวะคุยระหว่างทางเลย
หนังกู entertain คนไง
พูดพูดภาษากลางได้ลูก
พูดภาษากลางค่ะคุณน้าคะหนูนะคะชื่อว่าอีหลาค่ะ
นั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีหล่านี่นางเอกแล้ว
อย่าดีละ
ทุกวันนี้ชีวิตหนูลำบากลำบากค่ะคุณน้า
ทำไมอ่ะ
ก็หนูเป็นสาวโรงงานไงคะ
อ่าฮะ
ก็อย่างที่คุณน้ารู้อะค่ะสาวโรงงานเนี่ยมันต้องเข้ากะค่ะ
อ๋อทำงานเป็นกะ กะกลางวันกะกลางคืนวะ
นั่นน่ะสิ
มึงมึงมันต้องเป็นมุกแล้วคนดูเขามารอคาดหวังอ่ะ
มันมันจะน่าเกลียดเปล่ามันจะน่าเกลียดเปล่า
แล้วก็หลีกเลี่ยงดิ
อ่ะเอาอีกทีนึงไง
ทำงานเป็นกะค่ะคุณน้า
กะกลางวันกะกลางคืน
กะหรี่ครับ
กะหรี่พับ
นั่นไงกูว่าแล้วเอาไม่ขำด้วยน่าเกลียดด้วย เอ้ยไม่น่าเลยกู
นี่คุณน้าคะ
ว่าไงจ๊ะ
ทุกวันนี้หนูมีคนรักอยู่แล้วค่ะชื่อพี่พงษ์ค่ะ
เอ้ยโอ้โหนี่ไงไอ้พงไอ้พงนี่คือเป็นคนรักแบบสนิทเลยนะแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมีไอ้ไอ้คนชื่อไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กนี่คือเป็นเจ้าของโรงงาน
หนุ่มโรงงาน เออ เออ โอ้นี่พี่ดูรู้คนเรื่องเหรอเนี่ย
ไตเติ้ลมันมาอย่างนั้นเลยอ่ะเดี๋ยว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 มันต้องไปต่อยกันอะตรงตรงหน้าวินมอไซค์อ่ะ
อ่า เออ
แต่คิดดูสิคะไม่วายค่ะมีคนมาแอบชอบหนูเป็นหัวหน้าคนงานหนูคุณบิ๊กค่ะ
เฮ้ย นั่นไงเห็นป่ะ หนูสวยขนาดนี้มีคนมาจีบเยอะไหม
หนูจีบเยอะมากเลยค่ะคุณน้าคุณน้ารู้ไหมหนูจะเล่าให้ฟังวันนั้นนะหนูไปเที่ยวผับค่ะหนูเข้าไปในผับนะคะเพียงแค่หนูไอผู้ชายตามมาสาม
จริงเหรอ เออ อ่า เป็น เออ โอ้ย
เพราะหนูจามผู้ชายตามมาสี่
วาย
วันนั้นหนูเมาค่ะ
เป็นไง
หนูเผลอขี้ผู้ชายหายหมดเลยค่ะ
ที่ผ่านรูปร่างก็ดีแต่สกปรก
มันเมาอ่ะ
คนเหี้ยไปขี้ในผับ
มันเมา แล้วมึงไม่ห้ามมันอ่ะ
ห้ามเลยกูก็นั่งขี้อยู่ข้างๆเฮ้ยกูไม่ได้ไปเที่ยวกับมัน
โอ้
ไอ้เวรนี่สนิทกับกูตั้งแต่เมื่อไหร่พากูไปเที่ยวด้วย
คุณน้าคะหนูทำงานเสร็จแล้วค่ะหนูมานั่งรอแฟน
จ๋า เอานี่เลิกงานแล้วเหรอ
เลิกแล้วค่ะ
และในขณะเดียวกันแฟนเขาเจ้าพงก็เดินทางมาถึง
เนี่ย
อีลา
เอ้ย
ไปกลับบ้าน
เอาแล้วมึงไปเลยมึงเนี่ยมึงตรงไปหน้าบิ๊กซีแล้วมึงจะไปเจอไอ้บิ๊กเอามึงกระทืบให้ตาย
จบแล้วครับกับภาพยนตร์เรื่องอีลาเอ๋ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 
และหนังเรื่องต่อ
ไอ้ทิศใจเย็นก่อน
ครับ
แหม มึงมึงมึง
หนังเรื่องต่อไป
เดี๋ยว
อะไรของพี่เนี่ย
มึงใจเย็นๆก่อนสิ
จะจบแล้วเนี่ยอีลาเอ๋ยเนี่ย
มึงบ้าหรือเปล่าหนังเมเจอร์เขาฉายชั่วโมงครึ่งนี่หนังมึงกูตดยังไม่ทันหายเหม็นแล้วจบแล้ว มันจะจบได้ยังไงนี่
คุณพี่สงสัยอะไรคุณพี่สงสัยอะไร
มันจะต้องไปเจอไอ้บิ๊กแล้วไปต่อยกันหน้าวินมอไซค์เนี่ยกูดู
พี่ตอบคำถามผมนะ
เออ
ผู้หญิงคนที่มานั่งเนี่ยชื่ออะไร
อีหลา
เมื่อกี้นี้แฟนมันออกมาตะโกนเรียกแล้วมันขานว่าอะไร
เอ้ย
จบแล้วครับอีลาเอ๋ย
โอ้โห กูอยากจะรู้จริงๆในหนังนี่ใครกำกับวะเนี่ย เมเจอร์เขากล้าให้ลงทุนได้ยังไงนี่กูพูดตรงนะถ้ากูเป็นเมเจอร์นะกูไม่ให้คนนี้กำกับหรอกหนังแบบนี้
หนังเอกชัยศรีวิชัยครับพี่
สั้นได้ใจความ กระทัดรัด
นี่นะ
ดูแล้วรวบรัดหนังดูสองนาทีสามนาทีรู้เรื่องแล้วว่าหนังเป็นยังไงแม่หนังดีอย่างนี้ถึงว่าหาคนดีๆมากำกับ เฮ้ยไอ้หนู
มึง
อย่ารอช้ามึงเอาหนังดีๆมาให้กูดูทีวะ
เอาเอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้แต่เป็นหนังที่พี่ต้องเตรียมกระดาษเตรียมไว้ให้แล้วเพราะหนังเรื่องนี้โศกเศร้าคนน้ำตา สร้างมาจากเรื่องจริง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
หนังเรื่องสีดาครับพี่
สีดา
ใช่ครับ
ถอดเสื้อเลย
ทำไมอ่ะ
กูร้อน
คุณนึกว่าจะซึ้ง
เฮ้ย
ครับ
ถ้าสีดานะตำนานรักรงคู่วัดหัวลำโพง
ถูกต้องพี่พี่รู้
วัดหัวอ๋อ
อยากดู
กินยาตาย
ได้เลยพบกับหนังเรื่องสีดา
เอาละ แกคอยดูนะหนังเรื่องสีดาเนี่ยเขาจะเข้าฉายในโรงกันนะนี่แกได้ดูกันก่อนเลยเนี่ย
ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจ
เปิดมาก็เศร้าเลย
จะได้ ไหม
ทำไมเพลงเศร้าขนาดนี้
มองให้ลึกถึงข้างใน
หนังมันเศร้าพี่
ฉันมีอะไรให้เธอมากมาย
โอ้โหแต่งชุดนางรำ
หัวใจ
เขาผิดหวังไง
ของ เธอฉัน
กูรู้เลยคนนี้ใคร
รักษามันเอาไว้ หมดทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันยอมถวายให้เธอ คนเดียว
โอ้ย เหมือนในหนังสือพิมพ์ที่เคยอ่านข่าวเขาเลย
เหมือนไหม
โอ้โหเนี่ยรูปร่างเขาบอกว่าสวยสวยอย่างกับคนอย่างกับเขาเรียกอะไรอย่างกับวรรณคดีเลยอะ
เออ
ไม่ธรรมดา
เป็นไงเหมือนไหม
โอ้โหนี่คนนี้นะ
เออ
กูรู้เลยว่าใคร
ใคร
ประโนด
ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
หนูหนูชื่อว่าดาค่ะ
ฮะ
หนูชื่อดาค่ะ
มึงใช้ผิดเรื่องว่า
เรื่องนี้แหละ
หนังเรื่องนี้ไม่มีคนชื่อดามันมีประโนดมีไอชีพสมบูรณ์
ไม่ไม่ไม่ ชื่อจริงชื่อประโนดชื่อเล่นชื่อดา
ชื่อเล่นชื่อดา
ดูก่อนไอ้หนูไปนั่งลงไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
โอ้โห
ทำไม
สงสัยจะใช้กล้องใหญ่ให้ภาพเต็มจอดีจังวะ
ไม่ชน
หนูว่าชื่อว่าดาค่ะ
ผ้าใช้กี่เมตรเนี่ยห่อได้ขนาดนี้
ถามหนังกูทำไมเนี่ย
ไม่กูสงสัย
ไม่ต้องสงสัยหนังกู
ดาเกิดมาอาภัพ ความรักของดาไม่เคยสมหวังเลยค่ะคุณน้า
เป็นยังไงวะหนังมึงคุยกับกูทุกเรื่องอย่างงี้
หนังหนังกูบอกแล้วหนังกู entertain
กูเนี่ยไปดูหนังในเมเจอร์มันไม่รู้กี่เรื่องนะ นี่กูมาดูที่มึงเนี่ยแวะคุยกับกูทุกเรื่อง
เอาแล้วสนุกไหมล่ะ
เออแบบนี้เนี่ยอรรถรส
อ่าเรา
แบบเขาเรียกอะไรแบบสามมิติเลยเออเจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ทำ
แฟนของดา
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ
เอามันธรรมดาผู้ชายไม่เจ้าชู้มันก็เหมือนงูไม่มีพิษเว้ย
ทำไมถึงรู้วะเนี่ย
กูเป็นอยู่ พี่เป็นงูไงนี่ไงเขี้ยวหน้า
แต่ว่าดา
ใจไงจ๊ะ
ก็ยังมีที่พึ่งทางใจค่ะคุณน้า
เออเหรอ
ดาชอบไปทำบุญที่วัดหัวลำโพงค่ะ
นั่น
นั่นไงเห็นไหม
นี่
วัดหัวลำโพงนี่มันคือบ่อเกิดแห่งแบบโศกนาฏกรรม
เออ ถูกต้อง
เดี๋ยวตอนหลังเขาต้องไปกินยาตายหลังจากนั้นประโนดเอามือยื่นออกมาไปหยิบมะนาวทีนี้ไอ้ชีพเห็นวิ่งหนีไปบอกชาวบ้าน
รู้ เรื่องแม่นาคอะไรที่ไหน มึงไปดูเรื่องไหนมาเนี่ย
อ๋อวันนั้นมันชนสองเรื่อง
อ๋อ
แฟนของดา
ทำไม
มันชอบตบตีดาค่ะ
จริงเหรอ
มันอะขี้เมา
อ๋อ
เวลามันมาหาดาทีไรแล้วถ้าเกิดว่ามันเมามานะนะ
ทำไม
มันชอบเตะเอาเตะเอาค่ะคุณน้า
โอ้ยหนู ทีหลังเปลี่ยนแผนใหม่
ทำไมคะ
ให้มันเอาก่อนมันจะได้ไปเตะ
มันเป็นคำพูดไอเอาเตะเอามึงพูดถึงเอาอะไรเนี่ย
เอาละ เอาอกเอาใจเลยแหละ
อ๋อ
โอ้ชีวิตนางสารเนาะ
ใช่ค่ะคุณน้า
เออ
ทุกๆวันน่ะมันน่ะชอบมาหาเรื่องดา
เฮ้ย
เนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ถ้าเกิดสภาพแบบนี้นะ
เวลานี้แหละค่ะที่มันจะต้องมาหาดา
ถ้าดุและโหดแบบนี้ไม่ใช่อาชีพ
เออ
ไอ้สมบูรณ์
และในขณะเดียวกันสมบูรณ์ก็เดินทางมาถึง
เห็นไหมบอกก็ต้องโหดขนาดนี้ เอาเอาเหอะไม่ธรรมดา เอาเหอะไอ้สมบูรณ์นี่มันโหด
ดา
เอา อีหลาเอ้ย อีหลาเอ้ย อีหลาเอ้ย
เอ้ย ดูหนังเขาก่อนเนี่ยไอ้จิ๊บหายมึงอย่าไปแทรกหนังเขาสิ
เนี่ยอีหลาไอ้
ไม่ พระเอกมีหลายตัว
ฮะ
แปดแปดแปด
หลายตัวไหนล่ะมึงคิดว่ากูมึงเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกูจำมึงไม่ได้วะงั้นเถอะ
มึงอย่ามายุ่งกับหนังกูได้ไหมเนี่ยกูว่าหนังกูไม่ได้คุยกับมึงมึงอะคุยกับหนังกูเนี่ย
เออโอเคโอเค
ตา มานั่งทำอะไรอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปวัดหัวลำโพงเลย
นั่นไงเอาแล้วมันจะไปแล้ว
ดาจะไปแล้วค่ะ
เดี๋ยว แล้วสีอ่ะ
เออสีเออ
สีล่ะ
สี สีอยู่หลังบ้านค่ะ
เดี๋ยวสี เราไปวัดหัวลำโพงไป
ค่ะ
ไปแล้วนี่ไปแล้วเดี๋ยวแกคอยดูนะตอนต่อไปนะมันจะไปทะเลาะกันที่วัดแต่ปุ๊บมันก็จะกินยาตายไอ้ชีพรู้กินยาตายตามนี่คือตำนานรักโลงคู่
จบแล้วครับกับภาพยนตร์เรื่องสีดา
เฮ้ย
เรามาชมเรื่องต่อไป
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แกไอ้แกตลกกูแก หนังยังไม่จบเลยเขายังไม่ได้ไปถึงแบบตอนที่แบบกินยาตายชักอยู่ในบ้านพ่อไปเห็น
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้นางเอกชื่ออะไร
ชื่อดา
พระเอกออกมาให้เอาอะไร
เอาสี
รวมกันเป็น
ดาสี
เฮ้ย สีดาดิ นะ
มึงแหกตากูอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้แหกตาพี่มันหนังเรื่องนี้เขากำกับกันดีอ่ะ
จะได้ตังค์นี้กูตังค์สามร้อยไปซื้อของในบิ๊กซีดีกว่า
ซื้อมาแล้วถึงได้นั่งตรงนี้เนี่ยดูหนังเรื่องต่อไปดีกว่าพี่หนังเรื่องต่อไปในเรื่องนี้
เออ เอาหนังแบบว่าสนุกสนุกได้ไหม
คุณชายใหญ่
โอ้โห ถ้าคุณชายใหญ่นี่หนังต้องดีแน่
อันนี้
หนังหนังเมื่อกี้อย่ามาอย่างเมื่อกี้อย่ามาฉาย
ทำไม
สีดานี่ก็อย่าเอาแบบนี้อย่ามาให้เล่นนะ
ทำไมอะพี่
คือผมไม่รู้ว่าสมองผู้กำกับเขาคิดอะไรอยู่ฮะเขาสามารถทำได้แค่นี้เหรอความคิดมีแค่นี้เหรอฮะไปนั่งดูหน้ามอนิเตอร์ทำอะไรนั่งด่าคน
เอกชัยเป็นคนกำกับนะครับพี่
กะแล้ว คิดแล้ว งั้นหนังไม่ดีแล้วเข้าใจง่ายขนาดนี้หรอก เขาเป็นคนมีความคิด entertain สั้นได้ใจความป๊อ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  มึงโทรตามนี่เขาถึงไหนแล้วเนี่ย
ดูหนังเรื่องนี้ดีกว่า
เขาไม่รู้ใช่ไหมงานเริ่มกี่โมง
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องคุณชายใหญ่และคุณชายใหญ่เนี่ยเป็นแบบสร้างมาเหมือนแบบบ้านทรายทอง
ผมรู้
อ่ะรู้ประวัติจะเป็นมายังไง
เรื่องนี้นะหม่ำจงมกเป็นคนกำกับ
เออ ถูกต้อง
และหม่ำจงมกเล่นเองเจ็ดคน
เอ้ยนี่คุณดูเนี่ย
เอาดูดิ
ฉายวันไหน
ฉายวันที่สามสิบเอ็ดธันวาทุกโรงภาพยนตร์
แต่ว่าคุณได้ดูวันนี้ก่อนใครเพื่อนเลย
นี่ teaser เขายังไม่ตัดออกมาเลยนะ
แต่ว่าคุณได้ดูวันนี้
ขอชมเลย
หนังเรื่องคุณชายใหญ่เรื่องนี้นะครับ
เอา เอาวะ
เป็นหนังเรื่องที่ตั้งใจมากเพราะว่ามีพี่นายเดอะคอมเมดี้ของผมเล่นด้วย พบกับหนังเรื่อง คุณชายใหญ่
คุณชายใหญ่เดี๋ยวแกคอยดูนะ หญิงเล็กนี่มันมันร้ายมาก มันคอยวางแผนการฮุบสมบัติเอาเงินเอาทองวู้สารพัดเดี๋ยวไปดูไม่เชื่อไปดู
อีกลือสตา ณสถานที่แห่งหนึ่ง ในบ้านหลังใหญ่ คุณชายคนนี้ เขารู้เป็นอย่างยิ่ง ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขา ควรจะต้องจัดการเยี่ยงไร ไม่ว่าจะเป็นหญิงน้อย หญิงใหญ่ ชายน้อย ต่างแข่งแย่งชิงดีกันแต่เขาก็รู้อย่างแน่นอนครับ ว่าสมบัติต้องเป็นของเขา ไม่มีทางที่เป็นของใครไปได้
ใช่ใช่ดีแหละ
จบแล้วครับกับหนังเรื่องคุณชายใหญ่
เฮ้ย ไปไหน อ้าวยืนขำเฮียอะไรมาทางนี้ก่อน มานี่มึงมาเคลียร์กูเลย ปัญญาอ่อนไอเวน หนักกว่าสองเรื่องเลย ไอ้บะไลไส้นี่ออกมาไม่พูดที่อะไรเดินแอนอย่างเดียวเลย กูเห็นเลยเมื่อกี้ นี่อะไรเนี่ยมึงเอาอะไรมาหลอกกูเนี่ย
คุณชายใหญ่ เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
มันคือชื่อคุณชาย
เออและเห็นไหมว่าอะไรใหญ่เห็นไหมล่ะ
ถ้ามึงจะฉายแบบนี้มึงต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องแล้ว
เปลี่ยนชื่ออะไร
คุณชายโอ้ หรือว่าเรียกอีกอย่างก็ได้ว่าคุณชายไส้เลื่อน
ลองเอาสมมตินะสมมติ
โอ้โหไอ้เฮียกองไปเงาะทุเรียนเลย
สมมติว่าถ้าเกิดพี่เป็นพระเอก
เออ
แล้วเขาจะต้องตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
อย่างกู
เออ
คุณชายอนาคอนดา แต่มึงเล่นได้
จะตั้งชื่อเรื่องอะไรดีวะ
กูมีพล็อตไว้ในใจแล้วเดี๋ยวต่อจากคุณชายใหญ่นี่
เออ
สิบห้ามกราฉายต่อเลย
เรื่องอะไรอ่ะ
คุณชายพริกขี้หนู
เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ จะร้อยอะไรอย่างเงี้ยตัวนิดเดียว
กูถึงว่าไม่มีเมีย กูจะสมเพชครอบครัวมึงจริงๆ
ดูนี่ดีกว่า